กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะ มาพูดถึง คนใช้รถใช้ถนนกันดีกว่า เพราะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควรเลยนะคะ
อืม
กับการปฏิรูปรถเมล์ไทยคือที่มาที่ไปเนี่ยมันเกิดมาจากก่อนหน้านี้เขามีการยกเลิกมติครม.ที่ให้ขสมก.เป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่า เปิดให้เอกชนอื่นๆเนี่ยที่มีความพร้อมสามารถที่จะมาประมูลขอเป็นผู้เดินรถกับรัฐได้
อืม
แล้วก็สิทธิก็จะเท่าเทียมกันไปกับทางขสมกนั่นแหละคือเหตุผลเขาเพื่อที่จะได้ปฏิรูป
อืม อืมอืม
คือเหมือนกับว่าจะได้ให้เกิดการแข่งขันกันทั้งคุณภาพและบริการและความปลอดภัยอะไรแบบนี้นะคะแต่
อืมอืม สายแปดยังอยู่นะ
สาย8ยังอยู่แต่เขาเปลี่ยนเลขพี่
อืม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะมีเปลี่ยนเลข
เออบอกตามตรงว่าเปลี่ยนเลขนี่ผมจะไม่ค่อย คุ้นนะ
เออผมจะไม่คุ้นเลยนะแปดกับสี่สี่เนี่ย สี่สี่เนี่ยอยู่คู่กันแปดกับสี่สี่
มันต้องเริ่มคือแต่ละคนต้องเริ่มท่องสายใหม่ป่ะแต่
ใช่
ใช่ใช่แต่ว่าก็โอ
จริงๆก็
ใช่
เคอะเราเรียนรู้ใหม่ได้เออ
โอเค
ใช่ เพราะว่า เขาบอกว่าตอนนี้มันมีทั้งของสมกและของรถร่วม มันก็เลยทำให้เส้นทางเนี่ยมันทับซ้อนกัน
อืม ทับซ้อน
ก็เลยจะมาปฏิรูปใน 8 เส้นทาง
ไม่จัดระบบใหม่
ใช่ ตอนนี้นำร่องก่อน
อืม
8 สาย แต่ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยก็คือว่า เฮ้ย ตัวเลขอ่ะ มันจำยากกว่าเดิมไหม <laughs> จากเดิมเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย514อะไรเราก็เป็นตัวเลขเราก็จำได้ ก็ด้านมาเปลี่ยนเป็นมีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วย ที่ต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเพราะว่าเขากำหนดพื้นที่ในกรุงเทพมหานครออกเป็น 4 เขต
อืม อืม
4 พื้นที่ อย่างเช่น
กรีนเหรอ
เขตกรีนก็เป็นตัว G เขตสีเหลืองเป็นตัว
อืม
Y เขตสีแดงเป็นตัว R เขตสีน้ำเงินเป็นตัว B นะคะแล้วก็จะเอาไอ้ตัวอักษรเนี่ย G คือเพื่อที่จะได้รู้ว่าอ่ะอย่างเนี้ยอยู่ในเขตโซนสีกรีนนะก็ต้องเป็น
นี่คือเส้นอะไร อืม
จริงๆก็จำง่ายนะมีหลักเหมือนกันนะ
G
คือผมว่า
คือตอนแรกอาจจะไม่คุ้น
อืม มันคงจะไม่คุ้นแต่ว่าก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเออเอาภาษาอังกฤษมาคนตาสีตาสาอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าจริงๆหลักจริงๆก็น่าจะตัวเลขอะเป็นหลักเอาจริงๆอะก็เพราะว่าคง
อืม
ให้จำ
ไม่น่าจะมีเลขที่ซ้ำกัน
คือภาษาอังกฤษคงอธิบายว่ามันจากไหนไปไหนแต่ว่าตัวเลข
ใช่ใช่
อยู่ในโซนไหน
อย่างเดียวก็คงพอเอาอยู่
ใช่ คือภาษาตัวภาษาตัวอักษรเนี่ยผมก็คิดว่าสำหรับพวกนักท่องเที่ยวนะ เพราะว่าคนที่มาเนี่ยบางทีเขาจะได้เรียนรู้ได้เร็วโดยใช้ตัวอักษร
อ่า ใช่ ส่วนเลขก็จำเอา
เออ
อืม
ว่าอย่างสมัยก่อนทุกคนต่างคนก็มีเป็นสายประจำตัวอยู่แล้วถูกไหม
สายประจำตัวอย่างผมกับคุณแพรนี่ต้อง93ก็ต้องรู้จัก6
ใช่
60 71
ผมไม่ขึ้น93ผมอะ
อ๋อใช่ใช่คุณเพิ่งมา
ผมเพิ่งมา
<laughs> คุณเพิ่งมา
เมื่อก่อนผมเนี่ยนะคือสายที่ผมขึ้นประจำเนี่ยมีป
ปออะไรนะ12มีไหม
9 ปอ19ปอ 2 มั้ง
ปเก้า ป 19 เออป19โอเคป
ป 2
สองมันขึ้นตรงลาดพร้าว
คือพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ในที่ไปตรงสามย่านนั่นแหละ
ใช่มันไปทำสามย่าน
ตามหลัก แล้วก็มีปอหนึ่งไปส่งเมียผมก็
อืม
ตอนนั้นเป็นแฟนอยู่ตามจีบเขาตอนเด็กก็นั่งปอหนึ่งไปส่งเขา
อ่า อืม อ๋อ
ไปเขาผ่านบ้านคุณ
ใช่คลองจันทน์ไอ้ยคลองตันเจ็ด
คลองตันปอหนึ่งสามย่านคลองตัน
ปหนึ่งพันคลองตันอ่า
ส่วนบ้านผมอยู่สะพานควายผมก็ปเก้าป19
19วิ่งไปถึงรังสิตนู่นเห็นไหมเราก็ยังจำได้อยู่
ใช่
เออเออเออ
เออ
แต่
เออ
แล้วก็
ว่า เท่าที่ฟังเนี่ยก็ดีนะผมที่ว่าการปฏิรูปอะไรเงี้ยมันจะสอดคล้องกับรถไฟฟ้าไงว่าเขาบอกระยะมันจะสั้นลง
จริงๆทุกคนก็จะจำหลักๆไม่กี่สายหรอก
ในชีวิตของตัวเอง
แล้วก็ไปเรียนรู้อีกนิดหน่อยเวลาไปเวลา
เออ
จะต้องไปธุระอะเนาะ
เออ
ค่ะก็แต่ตอนนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขายังมีแค่8เส้นทางอยู่แล้วก็
เออ อืมอืม
ตัวเลขเนี่ย เขาก็จะมีแบบสายเดิมติดเอาไว้ให้อยู่นะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยว่า
อืมอืม
ช่วงเปลี่ยนผ่าน
อ่า
514 เดิมเราก็จะโอเค514แล้วค่อยจำไปแล้วก็บางคนที่คิดว่ามีปัญหาภาษาอังกฤษเนี่ยก็จำแต่ตัวเลขเพราะภาษาอังกฤษมันก็แค่บอกว่า
อ่า อ่า อืม อืม บอก
อันเนี้ยวิ่งอยู่ในโซนโซนสี
โซนอืม
อืม
เขียวนะคือกรีนนะอะไรเงี้ย
จำแต่ตัวเลขพอ
อืมอืม
เราก็ จำแต่ตัวเลขไม่ต้องตกใจ
อย่างคุณเคยขึ้นรถเมล์ไหมสมัยเด็กๆอ่ะ
ขึ้นขึ้นตอนเด็กก็
ขึ้นเหรอ
ไหนบอกมาสิสายอะไรเดี๋ยวจะบอกว่าบ้านอยู่ไหน
ขึ้น 149
โอ้
ไม่รู้หรือฝั่งทน
เออ
ว้าย 149
149เนี่ยเป็น
ไม่คุ้นกับ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
รถจาก
ฝั่งทนนะ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
ฝั่งทนแล้วข้ามมาสาทรเพราะตอนเด็กมาเรียนที่อัสสั้มไงแล้วก็นั่งรถจากฝั่งทนข้าม้โหยแล้วรถติดไกลมากตอนหลังใช้วิธีนั่งเรือด่วนเรือด่วนเนี่ยต้องถามเรื่องเรือเนี่ยขอให้
โอ โอ อืม
เรือด่วนยุคเราไม่มีถูกไหม
ถาม
เรือด่วนมี
เออมีไหม
มีแต่ไม่ฮิต
มีแต่ไอ้สอะไรนะ
อ๋อไม่
คลองแสนแสบ
ยุคเรารถไม่ติดถึงขั้นจะต้องมีเรือช่วย
เฮ้ยติดติดติดตอนเราก็ติดแล้ว
หรอตอนนั้นก็ติดแล้วเหรอ
ไม่ได้ติดมาก
ติด ติดเอาแต่ไม่ได้ติดแบบโหดร้ายอ่ะ
เออคือจำได้ตอนเด็กๆเนี่ยตอนเช้าเนี่ยไม่ไหวจริงๆเพราะมันจะเบียดและแน่นมากตอนเย็นก็เช่นการเวลาเลิกเรียนก็เลยใช้วิธีหนีลง
อืม
เออผมมันไม่ค่อยชอบเบียดผมเลยเลือกปอ
เรือ อ๋อ
ปอเนี่ยไม่ค่อยเบียด
เออเออเออถึงเบียดนะอย่างน้อยก็ยังเป็นติดแอร์นะ
อืมใช่ใช่แต่ถ้าแน่นๆก็ร้อนอ่ะ
เออก็ยังติดแอร์
เออ
อืมอืม
นั่นก็ร้อน
<laughs> เออ
ก็เลยนี่แหละใช้วิธีนั่งเรือ
พูดถึงแต่ว่าก็ผมว่าดีเป็นนิมิตหมายที่ดีนะในการที่จะปรับไอ้เรื่องขนส่ง
ก็เป็นระบบดีแล้วขอให้ไปเชื่อมกันด้วยนะแบบศึกษาให้มันต่อเนื่องกับระบบ
พวกนี้อืมอืม เออใช่ใช่ใช่
เออเออ
ขนส่ง
ก็วัน
เออ
ส่วนอื่น
นี้เข้าไปเปิดไอ้หนึ่งสถานีใช่ไหม
เตาปูนอะไรใช่ไหมคะ
อืม
เออ
ที่
ใช่
วันนี้มีเริ่ม
ให้มาเชื่อม
เริ่มเริ่ม
อันเชื่อมใช่ไหม
อ่ะ
ดีดีดีอนาคตบ้านเรา
หมดเวลา
ใช่
<laughs> อ่ะ
เออ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้วันแม่นะคะอย่าลืมค่ะบอกรักคุณแม่และบอกรักทุกๆวันด้วยถ้าใครเขินก็ใช้โอกาสดีๆวันพรุ่งนี้เริ่มต้นละกันนะ
อ่าถูกต้อง อืม
อืมแล้ว
คะอ่ะ
ขอเอาโฆษณาฟาริเซียขึ้นมาปิดตอนส่งท้ายแล้วก็ค่อยๆเฟดอ่ะ
อ่า
ของขวัญให้คุณแม่ฮะ
ของขวัญให้คุณโส
ยื่นสุขภาพที่ดีให้คนที่คุณรักเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่
อ่า สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
ับ
บ